นี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานการเจอกันของป่าแชมป์ไทยอย่าง 007x นะปะทะกับเนลแชมป์โลก 2 สมัยนะ แล้วก็ยังเป็นแชมป์โลกปีล่าสุดด้วยนะ นี่คือหนึ่งตำนานที่พวกเขาเคยปะทะกันมาดูกันว่าเกมนี้จะจบอย่างไรเดี๋ยวมารับชมเกมนี้ไปพร้อมกันเลยดีกว่าบอกเลยว่า
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
Best of Five เนี่ยบอกไปแล้วนะว่าเป็นรอบชิงที่ยังไม่ใช่รอบจริงนะครับเพราะรอบจริงเนี่ยจะแข่งมาเรียกว่าเป็น Best of Seven
โอ้ฮะอันนี้เป็น demo
Demo เป็น demo
demo final
ครับผมมาถึงเริ่มนะฮะมีมาร์กนะครับเล่นแรสครับผมมีมอสนะฮะเล่นตีมี่นะครับมีไม้นะฮะเล่นลินดิสครับมีมิกฮะลิปโป้ครับแล้วก็มีเชครับเล่นแม็ก
กับการครับทางด้านของไชนีส ไทเป
ไต้หวันก็ได้คุณเรียกไต้หวันก็ได้
ไต้หวันก็ได้ไต้หวันก็ได้ยูซอนครับเล่นทางด้านของคิวก่อนครับเนียวครับเล่นทางด้านของไวโอเลตฮะสตาร์ครับบริเลน่าครับวินครับเป็นทางด้านของตูเรนฮะและเบนนี่เป็นชักหน้าครับ
ไม่มีการ invade buff ฮะไม่น่าเชื่อครับกับการที่เห็นโอมาและไวโอเลตอยู่ด้วยกันแต่เขาไม่ invade buff ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้โอมาบางคุณเข้าไปเนี่ยอาจจะเสี่ยงได้ง่าย
โอ้ขออภัยไม่เรื่องโอมาเป็นช้าง
ใช่ผมว่าโอมามาจากไหน
จำผิด
แต่นี่ซัดกันอยู่นาน
โอ้โห ตีครับ
หมอนี่เขย่ามาแต่ไกลครับมีม้าเข้ามาเสริมเพิ่มเติมด้านบนนะเชอรี่บอกว่าอุ่นใจจังเลยเพื่อนมาช่วยเอานกฮะ
ครับผมตอนแรกจะมาพากตั้งแต่เกม2นะฮะ
ครับ
แต่พี่เขาขอมาฮะให้อยู่เกมชิง
<laughs>
เราก็ยังมาอยู่รอบชิง
วาบครับทางด้านของมอส
เลือดเหลือน้อยครับติดก้นหลอดมอส
ต้องดูนะครับว่า ลาสครับของทางด้าน มีมาร์ค
มีมาร์ค
จะทำความกดดันเพิ่มเติมที่ทำให้ทางด้านของไต้หวันต้องไปทำการบ้านเพิ่มหรือเปล่า
โอ้และจะจับรัสครับ สำหรับไต้หวันนะมาตรงกลาง3 ตัว
แล้ว เช็คระยะหน่อย
ปั๊บเจอด้านล่างครับและเป็นตัว mage ด้วยครับ Lightning Strike ไปแล้ว1 step ครับและกำลังจะโดน first blood และเป็นมีมาร์คที่เก็บไปได้ครับ1ตัวแรกเป็นของไทยแลนด์ปูน
สวยจริงๆอ่ะแหมตามต้นฉบับแม่ไม้มวยไทยนะครับ
โอ้แต่เลือก skin มาไม่ใช่มวยไทยฮะเสียใจจริงๆครับ
เอาทำไมอ่ะ ทำไมไม่เลือก skin มวยไทยอ่ะ
ต้องถามเขาแหละฮะ
รีเกมไหม รีเกมไหม
ได้ first blood แล้วนะ
โอ้ยคุณโอ้โหไม่ได้เช็คระยะหน่อยเลย ไอเปโซดากอนครับ
อาจจะไม่ถนัดหรือเปล่าแอนิเมชันมันอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้น เขาเป็นตัวเพิ่งมาใหม่เลยไง
มันตัวมันสวยเดี๋ยวมันเด่นไป ตัวมันมีแสงมันสวย
อ๋อรู้แล้วว่าทำไมถึงไม่เลือก skin มวยไทย
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเกราะ ลองไปดู skin นี้เนี่ยจับที่มีมาร์คฮะ
อ๋อมันมีเกาะอ่ะ
มีมาร์คครับดูมีมาร์คเนี่ยมีเกราะมีเสื้อไม่หนาว
อ๋อ
แล้วมึงร่างนั้นนี่ดูหนาวดูเคว้งมาก
โอ้ดูไม่เป็นผู้เป็นคนเลย นี่ฮะเข้า
<laughs>
Abyssal Dragon ครับในจังหวะนี้ครับแต่ว่าเลือกที่จะไล่ยิงทางด้านของสตาร์ก่อนนะฮะ
มันเหมือนคนป่าดีด้วยฮะ ดูบ้าๆบอๆดีฮะเอาแล้ว Abyssal Dragon กำลังจะโดนเก็บครับและเป็นดับเบิลโอเซเรกีได้ไปแล้ววินพยายามจะ burst damage ใส่รีมิกแต่จะ skill สวนกลับเข้าไปครับตายเรียบร้อยครับเชลลี่เข้าไปรับ3คนนะครับและอย่างที่เซนติบอกครับไต้หวันไม่มีซีซีหยุดใครไม่ได้ครับแต่อยู่ตอนเหลาป้อมปีด้านบนนะ
ฟันใหญ่ฟันใหญ่ฟัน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 มาไม่มีใครมาฟันอยู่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 แตกด้วยคลิปตัวท้ายฟันฟันได้ป้อมฮะ
ครับผม อันนี้ฟันใหญ่ถ้าตอนเด็กๆจะฟันเล็ก
ใช่ฮะ
ครับผม
นี่สตาร์ครับ ไม่รู้มาแผนตรงไหนเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับโอ้ยดึงกลับมาดีว่าใช้ฟ็อกฟอร์มหลบครับ เอาครับอยู่ตอนเนี่ย
ยูซอนยูซอนฟัน ฟันมันจริงครับ
สนุกของแกอยู่คนเดียว <laughs> ทั้งคนภาคคนเล่น เหมือนเกมนี้ปราศจากไร้ซึ่งศัตรู
โอ้แล้วได้ธนูไฟแล้วครับ
ไปสตาร์เบลด้านล่างครับมาซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับแล้ววินกำลังจะเป็นที่โดนคนที่โดนรุม เดมิกย้ายไปด้านบนครับและเปลี่ยนแม็กของเชลลี่มาด้านล่างครับนี่ฮะ stun ต่อแล้วยังไงครับ
โอ้เจ็บอยู่ครับ
damage มีแค่นั้นฮะ
แต่อย่าลืมนะครับเนลเองนี่เล่นยากนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เชอรี่ลิฟออฟนะ เขาต้องหัวซุกหัวซุนนะครับ
คือจะต้องหนีออกจากวงปะทะและ damage ที่ควรจะมีหลังจากที่ skill CC มันน้อยอยู่แล้วก็ต้องหายไปอีก
ใช่ครับ โอ้แรงอยู่ครับ
นี่ฮะ
1050ครับ แหม
โอ้นี่คือเลข
เรียกว่าเป็นตัวกลางระดับกลาง
ระดับกลาง
ถ้าขยับหน่อยนี่1060 1070นี่เริ่ม
อ๋อ
stream ได้ง่ายแล้วนะฮะ
อ๋อนะครับแล้วตอนนี้นี่คืออะไรฮะ
เมื่อกี้ 10เมื่อกี้1ฮะ
4K 4K เลยไหม
4K เลยอ่ะ
บูเล มาเริ่มยิงป้อมครับสำหรับทางฝั่งของไต้หวันฮะและเชลลี่ครับที่พยายามจะกันเลือดเหลือน้อยมากเจอ ulti จากไวโอเลตและมีช้างเข้ามาด้วยครับดีว่าเคลียร์ creep ออกหมดก่อนฮะป้อมไม่เสีย
เราไปเอาแอมสเตอร์ดากอนหรือเปล่าครับไม่นะครับ
ไม่เอาฮะ
ดึงไว้
ครับผม มาที่เลนกลางครับ
ก็ เหมือนด้วยความที่ ตัว mage นะครับเป็นแลสนะครับมันไม่ได้เป็น AOE นะครับก็ต้องพยายามหาจังหวะครับดักจับดักแคมป์ครับ
ครับผมเมื่อกี้โดน damage ไปจาก mid lane ครับสำหรับมีมาครับแต่ว่าเบนนี่กำลังจะตายมอสเข้าไปครับเบรกฝั่งตรงข้ามครับแต่เจอท่า2จากลิเลน่าและใช้บิลิงอาโบครับตัวเองตายครับ
โอ้
007x รอดนะฮะแต่ว่ารอบนี้ตายจริงหลังจากที่เกิดมาด้วย ultimate ของตัวเอง
กลับกลายเป็นทางด้านของไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันได้เปรียบครับ
ครับเดินเกมแบบเงียบๆแต่เก็บเรียบนะฮะ
โอ้แล้วถับแล้วพยายามที่เอา tower นี้ครับ เชอรี่ก็ไม่รักษาแล้วนะครับต้องปล่อยครับเข้าเลย
ต้องปล่อย
buff ต่อในทันทีฮะ แผนโตวันโตคืนครับของไต้หวันครับ
ครับ CC ไม่เยอะฮะแต่เน้นจังหวะเข้าออกและความผิดพลาดในการเดินของไทยแลนด์
นี่ฮะ เน้นล้างนะครับแล้วโถมครับ ไม่ต้องคือไม่ให้เขาหยุดและไม่หยุดเขา
ครับ
นะเท่าเทียมกัน
แต่ว่าในเรื่องของ late game นะครับเหมือนจะดูได้เปรียบมากกว่านะครับสำหรับไทยแลนด์
อุ้ยต้องเสีย flicker ครับ โอ้โดนกิ้งหนึ่งไปจังหวะนี้ครับมีมาร์คเจ็บอยู่ฮะ บูมสติ๊กมาแล้วนะครับไวมากนะครับมีมาร์ค
เนี่ยเปิดแพทตันเช็คไว้ก่อนครับด้านบนก็ตีกันไปฮะตีกันทั้งวันทั้งคืน
เหนื่อยสุดเนี่ยครับเหนื่อยสุดน่าจะเป็นรีมิกเนี่ยแหละครับ
มาแล้วจ้าครับดับเบิลโดนครับไล่ยิงทางฝั่งของยูซอนแต่ไม่มี red buff ครับติด slow ไม่ได้ฮะ
ต่อให้ติด slow ก็น่าจะประคองตัวรอดออกได้ครับ
อ้าวและมอสครับไปอยู่ตรงกลางแบบนั้นครับ stun ได้เปิดปีริงอาโบครับและชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาทันทีครับและเนลเจอล็อกจากเชลี่ครับและเข้ามาครับปิดบัญชีเบนนี่ไปฮะดับเบิลโดนเรียก
โอ้แล้วจ่ายบิงกาโบเลยฮะ โอ้สวยครับ โอ้เหมือนมอสจะถลำแหลมไปคนเดียวนะครับแต่ว่าเพื่อนมาทันครับเชอรี่นี่ขี่หุ่นยนต์มานะส่วนทางด้านของ 007X นี่วิ่งมาแต่ไกล
โอ้ทุกอย่างอยู่ใน control แล้วครับและนี่ครับ1-3ครับยูซอนครับที่ตีแต่ป้อมแล้วมันเข้าแต่เจอฮีโร่และมันต้องถอยครับแต่เชลลี่ด้านล่างกับมอสครับ
อ้าวแล้วกลับผิดทางหรือเปล่า
stun break ได้สวยครับแต่เชลลี่กำลังจะตายมอสพยายามจะบังให้กับเชแต่ว่าการยิงทะลุของเนลมันไม่สามารถหยุดยั้งได้ฮะ
โอ้ แล้วรีมิกครับจะแลก tower บนมาได้หรือเปล่าครับ
โอ้
ไม่ได้นะครับทางด้านชักหน้านั้นเดินไปแล้วฮะ
ยิงกันไกล
เลือดเหลือน้อยด้วยครับทางด้านของรีมิกครับ
โอ้และชักหน้ามี ultimate ด้วยครับ
ฟันไปได้3ทีเท่านั้นเองฮะ ต้องดูกันที่เกมยาวนะครับอย่าเพิ่งใจเสียครับน้องๆครับยังต้องเชียร์กันต่อไปฮะ
ยาวไปยาวไป
อย่างที่บอกครับไม่ว่าใครจะได้เปรียบก็ตามครับเราเชียร์ฮะ
ใช่ครับและดับเบิลโอด้วยครับมาได้มังกรนะแย่งมาโอ้ยเขายิงอยู่ตั้งนานครับไปแย่งเขาเฉยครับ
นะ โอ้สวยฮะ แจ่มจะแดมแจ่มว้าวนะครับจังหวะเมื่อกี้ครับฉวยโอกาสครับไปขี้ขโมยฮะเอามังกรใหญ่เข้ามาได้
โอ้หน้าบัตรดาวนั้นโดนมังกรครับพันนิสของดับเบิลโอซูเน็ก
item เริ่มมากันเรื่อยๆครับ ยูซอนครับเนี่ยแหละครับน่าจะเป็นตัวปัญหาที่สุดนะ
ยูซอนเอาอยู่หรือเปล่าฮะดูทรงแล้วเหมือนจะไม่อยู่แล้วมอสเข้าไป stun 2 stun 3อีกแล้วครับ
โอ้มอสนี่ใจแกได้จริงๆนะครับ
บางที stun เพราะคิดแผนมาแล้วแต่บางที stun แล้วคิดว่าเหมือนจะมีเพื่อน
แล้วมาเอาสปิริตเอนเตอร์เนลตรงนี้ครับ 007X ครับได้ buff ไป
และเข้ามาซุ่มอยู่ตรงกลางครับ
พุ่งเข้ามากลางยิงไป 2ปั๊บเข้าย่าอีกทีครับเข้าย่าอีกทีพุ่งเข้าพุ่งออกฮะ
วิ่งลูหลมมา stun ใส่ยูซอนครับแล้วเล็งไปที่ red buff ฝั่งตรงข้ามครับแต่เขาไม่ยอมให้ฮะแต่มอสโดนมาแบบนี้ครับโอ้โหและบิลลิ่งอับโบของมอสครับไม่ได้ใช้ด้วยครับเมื่อกี้
พยายามที่จะพุกหา 007X ครับเพื่อลดระยะหาเพื่อนนะฮะ
แต่เชลลี่ครับล็อกตั้งแต่ล่างขึ้นบนแล้วไปแล้วจ้าเอาครับวิ่งข้ามหัวครับช้างตายเฉย
เอาไปไหนครับ
อะไรวะ
อ๋อไปล็อกยูซอนด้านบนครับแล้วก็ตกใจผ่านเร็วไป
เหมือนแวะซื้อของอ่ะโอ้ยโดน damage ไปครับ
โอ้ ยมีมาร์คต้องถอยฮะ
คือเหมือนไม่รู้ว่าเช็คไลน์กันยังไงฮะ
แต่รีมิกครับได้ tower บนนะให้กับด้านของไทยแลนด์นะครับ
นี่ครับไปเอา red buff ต่อทันทีครับสำหรับไต้หวัน
วินกับเนลนะครับ อย่าลืมนะครับนี่อ้าวเรามาเอาฮะ Dark Slayer ครับ
ลิงม่วงอุลังอุตังเนี่ย
แอบกินเงียบฮะ
ใช่ครับ
ยังไม่รู้ฮะ
เอาครับแล้วพอรู้ครับยูซอนครับ อยู่ไกลที่สุดฮะ แต่เกมนี้เขามาเพื่อตีป้อมฮะตีคนไม่ค่อยเข้าครับเหมือนติด buff passive อะไรหรือเปล่า
เงินเราดีกว่านะครับแล้วก็ซีซีเราค่อนข้างที่เยอะนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีชักหน้าล้างก็ตามฮะ อย่าพึ่งครับใจเย็นนะทุกคน
เดี๋ยวนะ
ครับผม
รีมิกออกโอมิอาร์มครับ
ครับ
โอ้ไม่ใช่สายฟอสเคปฮะสายมาเพื่อตีป้อมครับรีมิก
ครับ
แต่มันตีได้เหมือนกันครับและตีแรงด้วยครับดูฮะเพื่อนตีตั้งนานมาสะบัดป้อมทีเดียวแตกครับรีมิก เกมนี้มาเพื่อเรียกว่า Destroy Tower ฮะ
ในเมื่อเขาไม่อยากปะทะก็ไม่ต้องไปปะทะกับเขาว่า
ครับ
เอาสิ่งก่อสร้างไปก่อนครับแล้วเชอรี่ครับเหลาป้อมฟรีอยู่ด้านล่างฮะ ทิ้งรีมิกเดี่ยวอยู่กับยูซอนเลยครับ ในเมื่อยูซอนแกชอบอยู่คนเดียวโอ้แล้วดูเดียวฮะ
โอ้เนลครับโดนจับจากมอสครับและ burst damage จากดับเบิลโอซเน็กและที่เหลือฮะ ตายไปครับเรียกว่าภาพเกิดขึ้นเพียงแค่พริบตาเท่านั้นฮะทุกอย่างมันผ่านไปไวมากครับ
โอ้ช่ วงจังหวะเสี้ยววินาทีครับอะไรที่มันยืดแขนออกไปได้นี่ต้องบอกเลยว่ามอสถนัดหมดอะ โอ้แล้วดูครับได้บัฟมา
จากมอส4ยกมาเป็นมอสดูด3นี่มอสดึง1ฮะ
มอสฉายาแปลกๆนะฮะ
ครับ คนแปลกโลกมักจะจำครับคนปกตินี่โลกปล่อยผ่านครับ
จ่าย Thunderbird มาครับ
เดี๋ยว
รับไปกับเพื่อน
ไม่ได้รับครับ <laughs> ตอนแรกเพื่อนจะมารับให้แต่มอสบอกไม่เป็นไร โอ
อ๋อ้ ไหวอยู่ไหวอยู่
มีบิดดิ้งกับโบโอ้แล้วมอสขึ้นชิวอลอสมาด้วยฮะ
โอ้ก็เอามาแก้ทางทางด้านของยูซอนที่เล่นคิวก่อนครับ
รีมิกนี่บอกกับเพื่อนอย่างเดียวเลยว่าเดี๋ยวรอมันเผลอรอมันเผลอ รอมันเผลออย่างเดียว
แล้ว1-1กับคิวก่อนนี่มีชิวออฟลอสด้วยครับรีมิก
ครับ
โอ้ฟัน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 
อันนี้ผมดูทรงแล้วแบบถ้ามาชิดป้อม
มือแดงแล้ว
มาชิดป้อมนี่เขาไม่สู้เองแน่นอนครับถ้าดันเข้าไปถึงด้านในเนี่ย
ใช่ฮะ คองโกเลอร์ตีป้อมแน่ครับ
เจตนาชัดเจนมาก จะไปลองกับฮีโร่ครับแต่เซตของที่ออกมาครับเก่งกับป้อมนะฮะตันไปยังไม่มีอะไรตามเชลลี่รอลิปออฟอยู่ตายยังไม่ขึ้น
ตัน
ยายมาไหม
โอ้ย ดูมีมาร์คโอ้โดนครับ
โอ้เนวโดนไปครึ่งหลอดครับจากหมัดเดียวของมีมาร์คฮะ
แต่มีมาร์คก็โดนแรงเหมือนกันนะ
ผัดกันโดนครับคนหนึ่งกระสุนคนหนึ่งหมัด
โอ้สตาร์มาไล่ทางด้านของเชอรี่ครับ
อ้าวครับด้านบนปรากฏแล้วครับรีมิกบอกว่านี่คือโอกาสที่ผมรอคอยจะเข้าไปเปิด
พยายาม regenerate เลือดมา
Conqueror และตีป้อมหรือไม่แต่ดูยูซอนครับโดนหนักจริงเบนนี่พยายามจะฝืนครับกดเคออปเรชั่นแล้ววิ่งเข้าหาฝั่งตรงข้าม
โอ้ยูซอนโดนหนักฮะ
แต่ยังไม่สำเร็จครับ เชลลี่ล็อกแล้วเอาแล้วลงครับ
เอ้า
โอ้โห
แม่ดีครับถ้าตัดสินใจเข้าไปนี่น่าจะลึกเกินไปครับ เย็นไว้ฮะไทยแลนด์
เหมือนลั่นนะฮะล็อกและลง
ซ้อมเป็นแชมป์ไว้ก่อนครับก่อนไปอเมริกาตอนชูถ้วยได้ไม่ตกใจฮะ
ย้ำอีกครั้งครับ Best of Five นะการแข่งขันในคู่นี้ครับ
6-3 อยู่ครับเข้าสู่นาทีที่13ครับ
น่าจะรอถึง Dark Slayer ตัวที่2ฮะ ถึงจะมีการบุกเอาสิ่งก่อสร้างกันอีกครั้งหนึ่ง
อายูซอนครับ มีของแต่ไม่ได้ตีครับ
มีคนได้ตีแต่ไม่มีของไหม
นี่ครับมอสมาแล้วครับขย่งมาดังปั้งฮะ
ไอตัวนี้แหละ พยายามจะกดดันให้กดดอทออฟกอให้ได้ฮะอันติของ
คิวกอดนะครับ
คิวกรอด
โอ้ยพยายามยิงไล่ครับแรงที่สุดนี่ก็น่าจะเป็นเนลเนี่ยแหละครับ
ชาร์จโฉบครับ
โอ้ยดูครับ
แรงครับดับเบิลโอเอ็กครับเข้าไปสตันลึกเลยฮะและไล่สตาร์ออกมาแบบนี้ได้ป้อมด้านนอกหมดแล้วครับไทยแลนด์
3 ดอก นวดเข้าไปฮะ
ไต้หวันจะกันบ้านยังไงครับตอนนี้ครับ
นวดเข้าไปครับ
มาสองทางครับตรงกลางกับด้านบนครับด้านล่างก็มาเช่นกันฮะ
ด้านบนปล่อยไว้คนเดียวรีมิกตีป้อมได้นะครับ
ไทยแลนด์ท่องแล้วครับมาสามทาง one two three
ไม่ได้เป็นคนที่เกเรใช่ไหมครับ
<laughs> ทำไมคุณรู้วะ <laughs> ผมสั่งเงียบๆเลยนะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยจังหวะอย่างนี้อย่าให้เสียของ
เพราะ ว่ากะว่าถ้าเกิดเมื่อกี้มีบวกต่อผมจะไปไม่คนที่เกเรแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่บวกไง ใจมันโลเล
ดับเบิลโอเซเว่นครับ เลเวล15ครับมีบางเลเวล15ครับมอส14นะครับ ที่เหลือนั้น15หมดแล้วครับทีมไทยแลนด์ครับ กับการนี้ทางด้านของไต้หวันนี่มีเนวคนเดียวครับที่เล่นไวโอเลตครับเลเวล15ครับ
เวลตันเนี่ยเวลตันทิ้งเพื่อนอยู่คนเดียว ยื้อครับยื้อไปอีกสักพักหนึ่งฮะ คิดจะพักคิดถึงไทยแลนด์ฮะ ไม่รีบไม่ร้อนครับไอ้น้องใจเย็น
นวดไปเรื่อยๆครับ รอเขาเผลอฮะแล้วเจอกัน
เจอกันเวลาเธอเผลอ
โอ้ยนี่ครับ
อย่าง เนี่ยตอนนี้รีมิกก็อย่างที่บอกฮะรอมันเผลอรอมันเผลอ
มีมาร์กเนี่ยสนุกของเขาฮะ
ไม่มีใครเฝ้าป้อมมาบอกผม
นี่ skin นี้ครับสวยนะครับเดี๋ยวต่อไปก็น่ามีขายเหมือนกัน
เอาครับ อยู่ตอนนี้เล่นกับรีมิกไม่เข้านะฮะ
อุ้ย 2,200 ครับ
ไปเล่นกับเชอรี่แทนไม่เข้าเหมือนกัน
ยูซอนบอกว่าไม่รู้เกิดมาตีใครครับ
เกิดมาตีป้อมครับ แต่ตอนนี้ไปไม่ถึงระยะ
ตีฮะสตาร์ครับขอเช็คระยะหน่อยฮะ
เอาครับมอสเข้าไปกดดันแล้วพยายามจะปกครองนะโอ้โหไอชุดคีปตัวนั้นครับแต่ไม่สำเร็จครับ
โอ้ย โอ้โห เหมือนเป็นเป้าอากาศให้มีมาร์คได้ซ้อมปล่อยหมัดฮะ
แบกไปครับทีนี้ก็ยืนข้างบนทั้งวันนะ
เป็นแผนนวดไปเรื่อยๆนะครับจนทางด้านของไต้หวันหิวข้าวนะฮะ
ครับ
แล้วจะเล่นได้เฉียบคมน้อยลงนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งกินข้าวมาผมเห็นอยู่
เอาครับ
เปิด Dark Slayer ครับตัวที่2ฮะ
ได้มาแล้วฮะยืนคุมโซนฮะอยู่สอนไปไกลแล้วนะฮะ แต่ว่าแบบนี้จะบวกแค่4คนเท่านั้นครับโอ้ยและดับเบิลโอค้รับโดนยิงครับหมอเข้ามากันได้เข้ามากันได้
ต่อ โอ ย อ้าวทำไม อ๋อมอกันอ๋อ
เอาครับลีมิกกับยูตอนบวกที่ด้านล่างครับตึก 1-1ครับเริ่มต้นที่แรกมาปั๊บและตอนนี้ตีเข้าไปครับและใช้พันธิใส่กันนะแต่มีเชลลี่เข้ามาเป็นมือที่ 3 ครับและไปตีบวกัปั๊บซับตับจังหวะนี้ครับแล้วยูตอนพยายามจะวิ่งหนีปลาไหลครับไหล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 แล้วตีไหลแล้วตีดูดแล้วไหลไหลแล้วตีไหลแล้วตีแล้วสุดท้ายกลายเป็นตายอ่ะ
ผมว่า มาแล้ว อีแอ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  มาแล้วคร บ ตีไม่เข้าฮะ ตีไม่เข้าแล้วเขาไม่ให้กลับด้วยครับโอ้ยแล้วดูว่าแต่ว่าโอซูเนี่ยครับแม่ถลำไปนิดนึงครับโดนยิงจากเนวเจ็บอยู่ฮะ
ครับ เอาครับตอนนี้ไอ้น้องใจเย็นเนี่ยและพยายามจะรอคีปที่เลนล่างครับฝั่งของลีมิกกำลังดันเข้ามาอยู่ฮะ
29 วินาทีครับยูซอนกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับผมไปด้านบนแล้วครับทางด้านของไทยแลนด์นะตอนนี้
ลีมิกแยกมาแล้วครับเข้าไหมตอนนี้เพื่อนกำลังเช็คให้ครับว่าเขาอยู่ข้างบนหมดหรือเปล่า
เนี่ยมีมาร์กนี่เป็นหน่วยไล่กลับไปเติมเลือดครับ
เอาครับลีมิกกับมีมาร์ครับมาอยู่ที่ด้านล่างครับดึงความสนใจฮะ
โพเดียวเท่านั้นมีมาร์กบอกขอโพเดียวเท่านั้น
มีมอสครับเข้าไปสตาร์ทใส่บันนี่ครับลีมิกตีแล้วครับตีครับปุ๊บปับปุ๊บปับครับผมเกิดมาเพื่อตีบ้านฮะนี่ไม่รู้ไม่มีใครสนใจผมฮะบอกแล้วว่าอย่าเผลอรอมันเผลอรอมันเผลอแล้วเจอกัน
ไปแล้วรีมิกครับรีมิกพันอยู่อะไป เข้าไปสตาร์ทสองอะ
โอ้รอเผลอแล้วเจอกันพบเจอไม่บรรจบนะครับกลายเป็นคนเพ้อเจ้อพูดอะไรกลับกอกไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ ดูละครมากไปใช่ไหมครับเราเนี่ย นี่ดูย้อนหลังด้วยนะเราอ่ะ
ใช่ตอนแรกไม่ดู
<laughs> ผมว่าแล้วเหมือนผมเลย
ตอนแรกไม่ได้ดูมาดูจันทร์
ตอนแรกก็ไม่ดู
ถึงศุกร์นี่แหละ
ใช่ฮะพอดูทีเดียวนี่ยาวจนจบฮะ
ไม่น่าไปดูจำอะไรมาก็ไม่รู้
<laughs> แล้วยูซอนเกิดมาครับไอเทมก็เยอะแยะครับแต่ตีสู้คนอื่นเขาไม่ได้ครับตอนนี้
ครับผมไม่ได้เกิดมาเพื่อตีคนเช่นกันนะ
นี่ครับรีมิกครับ หน่วยบริการเลาะสิ่งก่อสร้างฮะ
หน่วยสวาท ถือสว่านเข้ามาทะลวง และควงทวนเข้ามาหาเธอ
ครับ
ครับขอโทษครับ
ครับ นี่หน่วยนวดกลับไปเติมเลือดนะฮะ
โอ้เรียกว่ามีมาร์คมัสซาบ
<laughs> Hello hello บัสบัสนะฮะ
เขาว่านวดไทยนี่ดีนักนะนี่ฮะมีมาร์คนวดไปเรื่อยๆฮะ
ครับ
เอาครับขึ้นด้านบนแล้วครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่แผนที่วางไว้หรือเปล่าแต่ลิมิกไม่สนใจผมตีบ้านเหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่ฮะเดิมกับเดินเข้ากันครับแล้วพุ่งเข้าไปฆ่าคนครับเชลลี่รับทุกอย่างและถอยออกมาไม่ทันตายอยู่ตรงนั้นครับเพื่อนก็ชุบไม่ได้และเหลือป้อมตรงกลางคีบมาพอดีลิมิกบอกผมรออยู่แล้ว
รีมิกตามแผนนะ รีมิกตามแผน
เอารอบนี้ลิมิกไปตีคนครับตีบ้านเบื่อแล้วตีคนบ้างครับแต่ว่าฆ่าไปหนึ่งคนแล้วตอนนี้ด้านหลังครับเพื่อนตายลิมิกกลับมาตีบ้านครับตามสำเร็จตามแผนที่วางไว้และพุ่งเข้าไปครับจะจบไม่เบ็ดเสร็จเลยหรือเปล่าฮะเหลือลีมิกกับมีมาครับยืนกันเคียงคู่นะฮะดังคู่รักครับที่เรียกว่าครองคู่กันมานาน
อ้าวคีปตัวใหญ่ด้วยครับสตาร์
อ้าวแล้วซาตาครับตอนนี้แปลงร่างกลับกลายเป็นคนนะฮะจิงจอกเหมือนจะไม่ไหวครับและมีมาครับส่งลีมิกเข้าไปและดูลีมิกตีแต่บ้านเก็บสตาร์เก็บเอสไปครับสกอร์2-16ครับเป็นทางฝั่งไทยแลนด์นำไป1-0เกม
โอ้โห แฮชแท็กรีมิกตีแต่บ้านครับ
บอกแล้ว รอมัน
อันนั้นก็ทำอะไรกันครับ
เผลอรอมันเผลอ
<laughs> โอ้แผนมาทรงสวยจริงๆครับทางด้านของไทยแลนด์ครับ
โอ้โหมีหลายแผนมากนะทีมนี้
ซ้อมแชมป์ไปก่อนซ้อมแชมป์ไปก่อน
ซ้อมแชมป์ไว้ก่อน
ตอนเป็นแชมป์จะได้ไม่ตกใจนะ
โอ้โห
นี่ครับ ไม่ ก็ยังไม่เห็นนะว่าเจตนารมณ์เมื่อกี้นี้ของทางด้านของไต้หวันเอง
ครับ
หยิบฮีโร่มา ทรงไหนนะครับแต่ว่าต้นเกมทำได้ดีนะครับต้นเกมนี่เรียกว่ารีดสิ่งก่อสร้างได้ไวเลยครับคงกะให้ยูซอนนั้น เกิดนะครับไอเทมเยอะแล้วรีมิกยืนวัดไม่ไหวครับแต่ในทางกลับกันทางด้านของไทยแลนด์เองเนี่ยก็ปล่อยรีมิกนี่ free farm เลยครับไอเทมเยอะมากๆเลย
ครับ ดูมาแบบนี้นี่คือแบบ ดูฮะดับเบิลโอเทกับรีมิกนี่คือป้อมแดงทั้งคู่นะแต่ว่าดับเบิลโอเทเนี่ยป้อมนอก
ครับ
รีมิกนี่ป้อมในล้วน
อย่าป้องกันด้วยนะครับรีมิกนะป้อมในเนี่ยนะครับ
ครับ
นะ ต้องชมมอสนะครับมอสนี่
ครับ
stun 2 stun 3ตลอดนะฮะ
คือเป็นคนดันให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องถอยออกไปใน position ที่ควรจะกันบ้าน